อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Crypto Car กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของการโฮเหรียญนะครับ holder เหรียญที่เป็นกระแสในตอนการประกาศมาในช่วงตอน2ทุ่มนะครับ ไม่ได้ทำคลิปไปตอนประกาศมาแรกๆ ก็เลยทำคลิปดึกซะหน่อยนะ เดี๋ยวมันมีคนมา FUD ในช่องอีกนะครับ ช่วงนี้ก็กระแสเกม Crypto Car นะครับ FUD ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า mindset นะครับสำหรับคนที่ FUD อ่ะเขาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเหรียญมันก็มี 2 ด้านสีก็มีหลายสีโอเคนะครับก็วันนี้นะครับการอัปเดตนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับในการถอนเหรียญนะครับเพื่อนๆต้องถือในเรื่องของตัวเหรียญ C คา50นะครับ C Pen 20 แล้วก็ C Card นะครับตอนเนี้ยกระแสที่เพื่อนๆเห็นกันก็คนก็บอกเอ้าเล่น C คาทำไมต้องไปถือเหรียญในเรื่องของตัว C Pen ใช่ไหมทำไมต้องไปถือในเรื่องของเหรียญ C Card มันไม่ยุติธรรมเลยอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวสารในเรื่องของตัวทีมงานหรือตัว dev อะเขาอะต้องการนะครับต้องการในเรื่องของตัวเหรียญอะไป list ในเรื่องของ top นะครับ top ในเรื่องของ Exchange แปลว่าเงื่อนไขตรงนี้ผมว่าอาจจะเป็นในเรื่องของนักลงทุนหรือว่า Exchange ที่กำหนดมาว่า holder ของคุณต้องประมาณนี้ holder ต้องเท่านี้ถึงจะได้ list อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับประมาณนี้สำหรับในเรื่องของ Crypto Car ในการอัปเดตมันก็ ผมก็อยากย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เหรียญมี2ด้านนะครับคนเราก็มีหลายอารมณ์ ความคิด1คน1ความคิดนะครับอยากบอกเพื่อนๆอย่างนี้เลยทุกคนมันคิดเหมือนกันไม่ได้หมดนะครับเพื่อนๆก็ไม่สามารถคิดเหมือนผมได้รู้สึกเหมือนผมไม่ได้ใช่ไหมล่ะนะครับแต่ผมอาจจะมองโลกในแง่บวกตลอดนะครับ เรามองโลกในแง่ลบไปทำไมล่ะมันไม่ได้เกิดความสุขให้กับเราเลยนะครับโลกในแง่ลบอะไรอย่างนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับผมโอเคนะประมาณนี้นะครับก็ลงทุนในโลก NFT ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จไปด้วยดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า